ถ้าเป็นร้านเล็กๆ เราจัดการได้ แต่ตอนนี้มันเติบโต มันไม่ไหวแล้ว เราต้องมาเรียน
อัตรา turnover ของพนักงานเสิร์ฟอะค่ะค่อนข้างเยอะ คือเรากำลังมองหา solution ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพนักงานถึงออกเยอะ
การเราเปลี่ยนพนักงานใหม่อะครับมันทำให้ทุกอย่างมันต้องนับหนึ่งใหม่อย่างที่อาจารย์เต้ยบอกเราเสียค่าใช้จ่ายทางตรงไปเยอะแต่ว่าเราลืมคิดตรงนี้ไป
ส่วนตัวมีคำถามประมาณสัก10กว่าคำถามที่มาเรียน 80% นะครับก็ได้คำตอบจากคลาสนี้ครับ
บางครั้งเนื้อหาในการสอนมันไม่ได้อยู่ในสไลด์ทั้งหมด แต่มันอยู่ที่ปัญหาของทุกท่านที่มาโรงเรียนแล้วได้รับการแก้ไข ซึ่งอาจารย์แก้ไขในทุก point ที่ทุกคน concern ในเรื่องนี้
อาจารย์ท่านสอนดีมาก คือเรา relax เราเก็บความรู้ได้มาก เราไม่เครียด มันดีค่ะ
ผมว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับถ้าผู้ประกอบการอยากจะรู้ในเรื่องของ HR ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการวางโครงสร้างอยากจะเชื้อเชิญนะครับให้มาเรียนในหลักสูตรนี้ครับ